กินได้ไปใส่มาใส่หมดส่วนโฮแซ ลำคลองชีมูลไหลหล่อเลี้ยงอีสานเป็นอย่างนี้มานานน้ำพองน้ำป่าไม่แผ่วสองฝั่งขจี มีความเขียวตามแนวสวยเลิศเพลิดแพรวพร้อมจารีต
เพราะว่าการสู้รบใน ชาติการนั้นพญาแถนเกิดพ่ายแพ้นะครับก็หนีมา ไป นะครับ
บังไฟล้านจุดเล็ง
แต่ว่าท้าวพันทีนะครับสมัยก่อนก็เป็น
แล้วก็อีกตำนานหนึ่งนะคะก็คือตำนาน
ผู้เป็นสามีภรรยากับนางผาแดงในอดีตชาติ
ท้าวพันทีค่ะ
มานี่เขาหน้าตาย
มาถึงปัจจุบัน เอารถบั้งไฟติดตัวมาสั่นบั้งไฟหนองบัว เอาเราเรียกว่า <laughs> ถามว่าเป็นยังของแรงนะครับช่วยกันครับขอบคุณครับเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ช่วยนะครับใครเป็นส่วนเกี่ยวข้องนะครับขอแรงใจนะครับไปดึงรถขึ้นช่วยกัน
ค่ะ และก็ตามมาด้วยนะคะขบวนเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเศรษฐกิจพอเพียงจริงๆเลยนะคะมีอะไรบ้างเนาะพิธีกรบ้าง สิได้ลองซิมเบิ่งเนาะว่าเพิ่นพอเพียงอีหลีบ่นะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนั่นได้กินอีหลีนะคะ
ตัวเป็นยังเงียบเฮา เอาแล้วเอาน้ำเล่าเนี่ยเสียวเอาน้ำพ้นเนี่ยเอาเสียว รับมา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  พ่อใหญ่สมบัติเราเพียงขาดแต่พ่อใหญ่หมู่หนึ่ง นี่แหละครับความรักความสามัคคีจากหมู่หนึ่งผู้ใหญ่สมบัติรับพานิชครบจากตำนานไปรับผาล่าสมัย ท้าวผาแดงล่างไป ถวายพุละของทานลงมันเป็นยังค่อยมีนะครับเอาเราสั่นๆเข้าหลายกับบ่ค่อยได้หรอกครับบ่เมาหลาย <laughs> หาเบิ่งอีกต่อไปนะพ่อแม่พี่น้องเชียร์เป็นกำลังใจให้คะแนนไปกับกรรมการเท่า ครับ
ค่ะนะคะด้วยความสามัคคีนะคะขณะนี้ขบวนรถไฟสวยงามของชาวบ้านหนองบัวได้มาแล้วนะคะเคลื่อนตัวมาแล้วค่ะ
ครับนี่แหละตามประเพณีนะครับการสืบสานประเพณีปกตินะครับมันมีอยู่2 ครั้งนะครับกับงานประเพณีตอนแรกที่ว่าลำเซิงอยู่นี้กับเซิงก่อนการจัดงานทำบุญนะครับ
นะคะมาโชว์ความสวยงามให้กับพ่อแม่พี่น้องของเราได้รับชมค่ะ
เอา สวยๆงามๆอะไรกับความงามความพร้อมขอเป็นกำลังใจสืบสานประเพณีไทยต่อไปสมัยหนาปีหนามาอีกเด้อบ้านหนองบัวอย่าผิดกันเด้อเอาสวยๆโอ้
ค่ะนะคะขณะนี้ขบวนรถไฟสวยงามนะคะได้เคลื่อนตัวมาสู่ประรำพิธีของทางคณะกรรมการและก็ท่านทางประธานในพิธีเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ
ย
วัดตุ้มกลางขบวนเสริมเขาแห่กันโดดเด่นเป็นตำนานคนอีสานสืบกันมาคนอีสานสืบต่อกัน มา อีสานบอกเคยเหงาบ้านเมืองเฮามีแต่มวลอยู่ใส่แล้วแต่ล้วนมีแต่มวลกันเฮฮาบุญน้อยแล้วบุญใหญ่ขึ้นปีไม่ออกพรรษา
ตามมาด้วยนะคะพญาพันธีและก็กระรอกน้อยค่ะ
เอาเบิ่งมือนายพรานยิงกระรอก เป็นกระรอกผู้ยิงเดียวกระรอกจริง
นายพรานคือส่งเป็นตะเมื่อยเนอกบาทนี่เนาะ
นายพรานกับกระรอกจักไผสิเป็นไผแล้ว
ไว้บ่เนอกนายพรานเนี่ย
เนี่ย จะได้เอิ้นเท่าไหร่ พญาแถนพญาข้าเพิ่นไปเบิดแล้ว มันคือบอกว่ามาเนี่ย โอ้ ว่ามันคิดที่ตมอีกแล้ว
ป่าที่นี่ถือยามถือเลิก
อ๋อ
ถือยามถือเลิกบ่ให้เกิดอยู่ซุ่มกินเย็นบ่ให้เกิดอยู่ซุ่มกินเย็นเอาไว้ไหนบ่
เอาบ้านนี้มันบ้านไหนเนาะ
ให้เป็นโรคภัยจักยานบ่ให้เป็นโรคภัยจักยาน
มันเผาที่เราไปเบิดแล้ว มันเผา
โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮาโอ้ เฮาเฮาเฮาโอ้ โอ้ เฮาเหนือเฮาโอ้ เฮา เหนือเฮาโอ้
ก็บังเผามาอีก
โอมนะโมพุทโธเป็นเขา
เอาเบิ้งไม่เสาเห็นเขาอีก
โอมนะโม พุทโธเป็นเขา
เอาเดินหน้าเลยนะครับเดินหน้าเลยนะ
คอยสิเว้าก้าวคำบูชา
อ๋อ 20 คะแนนเป็นของท่านอยู่นะครับ
คอยสิเว้าก้าวคำบูชา
ถ้าว่าช้าไปนะครับ
น้อมวันทาใส่หัวขอไหว
เป็นของท่านประมาณเข้าอยู่ในเกณฑ์ 50 นาที
น้อมวันทาใส่หัวขอไหว โอ้พ่อใหญ่พระชัยเชษฐา
ครับ 50 นาทีนะครับหมดเวลา
โอ้พ่อใหญ่พระชัยเชษฐา
อีกนาทีเดียวนะครับอีกนาทีเดียว
เขา บูชาย่อไว้เหนือเก้า เขาบูชาไว้เหนือเก้า
มา โอ้
ไทยบ้านพร้าวมากราบขอพร ไทยบ้านพร้าวมากราบขอพร
มันจะเกิน 50เลย
ตามขั้นตอนขอพรเอาไว้
เกิน50น้อยๆได้คะแนน
พรเอาไว้
เกิน 50น้อยๆคะแนนสิบไว้ที่ได้บอก
จุดบั้งไฟขอฟ้าขอฝน
อะไร เนี่ยเกี่ยวว่าใส่มันยังเบ็ดอยู่
มันคนเก็บหน้าเฮ็ดไห้
วันวันนะครับวัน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 
ให้เจ้าไทยเป็นเผาชุ่มเย็นให้เจ้าไทยเป็นเผาชุ่มเย็นอย่าให้เป็นลูกให้จักยานอย่าให้เป็นลูกให้จักยานช่วงละวันเดือนห้าเดือนหก ช่วงละวันเดือนห้าเดือนหกเขาจะยกบังไฟหน้าแต่ง
เอาละครับบั้งไฟบ้านเราเหนือก็สวยงามนะครับไปตามลำดับ ฝีมือตามอลังการ